สวัสดีครับพี่น้องครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ จะมาแนะนำนะครับวิธีการนะครับบำรุงข้าวนะครับในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเขากำลังท้องนะครับกำลังม่านนะครับหรือว่าเขาถอดรวงนะครับเริ่มถอดรวงแล้วนะครับเขาจะบำรุงแบบใดน้อนะครับ มายางเบิงไฮเบิงสวนแล้ว อ่ามาเบิงอ่า ไฮหน้าเฮาแล้วนะครับ ว่าเออมันเขากำลังม่านกำลังทองเนี่ยอยากซอยเพิ่นบำรุงนะครับ ผมอ่าเฮ็ดจังใดนอนะครับบ่ฮู้จักวิธีการสิใส่ปุ๋ยแล้วเพราะว่าในช่วงนี้นะครับ พี่น้องนะหลายๆท่านนะครับก็ปล่อยเลยนะครับรอให้เพิ่นถอดรวงนะครับ แต่ว่านะครับถ้าเป็นสูตรของผมผมจะแนะนำให้ใช้นะครับ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ระเบิดรวงนะครับผมในรูปแบบนะครับในรูปแบบปุ๋ยฉีดนะครับปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำฉีดนะครับ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เรียกใส่ได้เลยนะครับ ทุกยี่ห้อนี่ ดีเบิร์ดนะครับ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเป็นในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดมาละลายน้ำฉีด อัตราการใส่นะครับ สองถึงสาม ช้อนแกงนะครับต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับละลายน้ำแล้วก็นำมาฉีดพ่นได้เลย เพื่อเติมนะครับเพื่อเติมปุ๋ยนะครับโพแทสเซียมนะครับเพื่อไปสร้างแป้งนะครับเฮ็ดให้เขาเฮาเม็ดใหญ่เม็ดเต็มดีน้ำหนักดีนะครับผมอ่า แล้วก็เพิ่มปริมาณนะครับให้เพิ่นได้หลายขึ้นกว่าเก่านะครับให้เพิ่นน้ำหนักดีเม็ดมันเต็มนะครับเม็ดมันงาม อ่ะเนี่ยครับวิธีการบำรุงข้าวเฮาบ่มีอีหยังยุ่งยากนะครับแล้วแค่เฮานำมาเสริมเอานะครับอีพ่ออีแม่พาเฮ็ดมาแล้วนะครับผมเฮามาเห็นนะครับเฮามาอยากลองอ่า เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแทนอ่าบางท่านก็ คอมเมนต์เข้ามาว่านะครับได้มาอยู่บ้านอยู่ซองอยู่เป็นหมู่อ่าคุณพ่อคุณแม่นะครับก็ต้องเฮ็ดถ่ายทอดนะครับจากเพิ่นนะครับบ่ว่าจะเป็นสวนมันบ่ว่าจะเป็นนาข้าวนะครับเฮาต้องเฮ็ดนะครับอ่า ต้องเป็น หน้าที่ของเฮาแล้วนะครับสำหรับมือใหม่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับการบำรุงนะครับ ถามอาจารย์ถามอาจารย์หยังอาจารย์แม่อาจารย์พ่อเฮานั่นล่ะที่เพิ่นเฮ็ดมาแล้วนะครับแค่เฮามาเสริมเกี่ยวกับปุ๋ยครับพี่น้องเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยฉีดปุ๋ยบำรุงซื่อๆนะครับถ้าการฉีดปุ๋ยบำรุงปุ๋ยนะครับเขามาติดตามผมไว้นะครับวิธีการนะครับใส่ปุ๋ยนี่บ่ยากเฮ็ดให้ ผลผลิตของเฮาเพิ่มมากขึ้นนะครับ หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่พาปลูกข้าวปลูกน้ำมาแล้วนะครับ เติมเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยในช่วงจังหวะที่เหมาะสมนะครับคือช่วงเขาตั้งท้องเขาม่านลักษณะนี้ถ้าแม่นคุณพ่อคุณแม่เฮาเนี่ยนะครับเพิ่นก็จะปล่อยไปปกติธรรมชาติของเพิ่นนะครับล่อเกี่ยวอย่างเดียวแต่นะครับถ้าเป็นเกษตรยุคใหม่เฮาต้องเติมปุ๋ยโพแทสเซียมเข้าไปนะครับปุ๋ยโพแทสเซียมก็คือปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับฉีดระเบิดรวงข้าว ถ้าในช่วงนี้นะครับผมบ่แนะนำให้ใส่เป็นปุ๋ยเม็ดได้พี่น้องอย่าใส่ปุ๋ยเม็ดมาหว่านเพราะว่าการหว่านปุ๋ยละลายยากนะครับปุ๋ยเม็ดศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ยหว่านเนี่ย เดือนหนึ่งยังบ่ละลายเด้ถ้ามันบ่มีน้ำนะครับผมถ้ามีน้ำเนี่ยหว่านได้นะครับก่อนก่อนเขาจะ ตั้งท้องก่อนเขาจะถอดรวงอยู่หนึ่งเดือนนะครับเพราะว่า เพิ่นจะออกฤทธิ์ซ่าถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดเนี่ยจะซ่าเฮาต้องหว่านก่อนนะครับหว่านก่อนนะครับอย่างหน่อยๆเดือนหนึ่งจึงจะละลายหรือว่าจึงจะให้ผลอ่าจึงจะให้ผลมีประสิทธิภาพนะครับ แต่นะครับเฮาใส่ปุ๋ยเกล็ด นะละลายน้ำฉีดหรือเป็นปุ๋ยน้ำเฮาฉีดปุ๊บเนี่ยใส่ใบเลยนะครับได้รับธาตุอาหารในมือนั้นในมือที่เฮาฉีดนะครับฉีดทุกสิบห้ามือนะครับเนี่ยคือลักษณะนี่เขาเริ่มตั้งท้องแล้วนะครับสามารถนำปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ละลายน้ำฉีดได้นะครับฉีดได้ทุกสิบห้าวันผู้ใดขยันฉีดเขาก็เม็ดใหญ่เม็ดเต็มเม็ดตึงดีนะครับผมแล้วก็น้ำหนักดีห่วงก็ใหญ่ ปุ๋ยตัวนี้นะครับเป็นปุ๋ยระเบิดรวงข้าวนะครับเป็นปุ๋ยระเบิดรวงข้าวเฮ็ดให้เขาเฮาเนี่ยนะครับเม็ดใหญ่เม็ดเต็มดีนะครับปุ๋ยโพแทสเซียมนี่เป็นปุ๋ยที่ ฉีดเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย เพื่อให้เพิ่นไป สะสมแป้งนะครับ มาเฮ็ดให้เนี่ยสร้างเม็ดเข่าขึ้นมาให้มันเม็ดใหญ่เม็ดเต็มบ่เม็ดลีบนะครับให้น้ำหนักดีให้อัตราต่อไร่เพิ่มมากขึ้นนะครับในช่วงนี้สำคัญครับพี่น้องต้องบำรุงเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จังใดกะผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ